ตั้งแต่คุณหนูตาบอดไปเนี่ย เขาได้ไล่แม่บ้านออกไปแล้วสิบเอ็ดคน
ให้เพิ่มอีกล้านหนึ่งก็ไม่ทำแล้วเว้ยซวยจริงๆเลยเจอคนแบบเนี้ย
เธอเป็นคนที่สิบสอง ผมว่าเธอคงจะอยู่ได้นานหน่อยนะ ขอให้โชคดี
ใครอ่ะ
เออ ฉันเป็นแม่บ้านคนที่สิบสองของคุณนะคะ เห็นคุณบอกว่าได้ไล่แม่บ้านออกไปแล้วสิบเอ็ดคน นี่ถ้าเกิดว่ารวมฉันด้วยเนี่ยก็ครบโหลพอดีเลย
งั้นก็รีบใส่หัวไปซะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบไปบอกแม่บ้านที่สิบสามที่จะมาดูแลคุณต่อเลย
เดี๋ยว เธอคิดว่าการร่วมงานกับฉันเนี่ย เป็นเรื่องที่โชคร้ายหรือเปล่า
ก็ เท่าที่ได้ยินจากคนที่สิบเอ็ดเมื่อกี้ก็น่าจะใช่ค่ะ
ฉันไม่ชอบเลขสิบสาม เพราะฉะนั้นเธอทำงานที่นี่แหละ เพราะว่าฉัน อยากให้เธอเป็นผู้โชคร้ายคนนั้น
ได้ค่ะ งั้นต่อไปอ่ะฉันก็จะอยู่ที่นี่ เอ๊ะแต่ว่าฉันก็มีโอกาสถูกไล่ออกตลอดอ่ะ ถ้าเกิดว่าฉันทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ย ฉันพร้อมออกเสมอนะคะ เอ่อ ฉันชื่อชมพู่ หรือคุณจะเรียกว่าสิบสองก็ได้นะคะ
สิบสอง
คะ
ฉันหิวน้ำอะ
อ๋อ ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อุ๊ย ร้อนไป ฉันไม่ชอบกินน้ำอุ่น
ได้แล้วค่ะ
ฉันไม่ชอบดีไซน์แก้วใบนี้
มะม่วง ทานเองนะคะ
คุณแต่ว่าผมตาบอดอยู่นะผมจะกินยังไง
โอ้คุณก็แค่ตาบอด แต่อย่างอื่นคุณยังใช้งานได้ปกตินี่ อะไรที่คุณทำเองได้อะอย่ารบกวนฉันดีกว่านะ โอเค
เออ เดี๋ยวคุณ คุณ
นี่ ไม่ต้องห่วงนะ ตอนเนี้ยพี่ได้เงินเดือนสูงมาก ส่วนเราอ่ะก็ตั้งใจเรียนไปเถอะ แล้วก็พวกค่าใช้จ่ายในบ้านอ่ะ เดี๋ยวพี่จัดการเองทั้งหมดเลย จ้า เอ้ย ไว้เดี๋ยวค่อยคุยกัน พี่ไปประชุมก่อน
นี่เธอ ฉันดูท่าทางเธอแล้วเนี่ย เธอคงจะทำงานนี้ได้อีกไม่นานหรอก เพราะฉะนั้นฉันจะหาคนที่สิบสามมา standby รอเธอไว้แล้วล่ะ
สิบสองอยู่ไหนมาหาฉันหน่อย
ค่ะ อยู่นี่ค่
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ เปล่าค่ะ
ช่วยมาติดกระดุมให้หน่อยสิ
หันมา อีตาบ้านี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย นี่ คุณไม่ได้ออกจากบ้านมานานแค่ไหนแล้วอะ
จำไม่ได้ นานแล้วมั้ง
อ่ะเสร็จละ อยากออกไปเดินเล่นหน่อยไหม ไปกันเถอะอยู่บ้านอ่ะน่าเบื่อจะตายคุณไป
เอ้ย
ได้แล้ว นี่ไง
ไหนตัวอะไรอะ ตุ๊กตาหมีเหรอ
ใช่ตุ๊กตาหมีอุ้ยน่ารักด้วยนะเนี่ยมีสีน้ำตาลนายนี่เก่งมากเลยอ่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้สนุกไหม
อืม ตุ๊กตานี่ฉันให้เธอนะ
ให้ ขอบคุณค่ะ
ใครอ่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเทน
เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
พอดีว่าฉันกำลังจะแต่งงาน ฉันก็เลยจะเอาการ์ดแต่งงานมาให้คุณ
พ่อบ้านเก๋พ่อบ้าน
ครับครับ เอ่อมีอะไรครับคุณหนู
ต่อไปอย่าให้เธอเข้ามาที่นี่นะ
ได้ครับ เชิญคุณออกไปได้ครับ
เธอเป็นแม่บ้านคนที่เท่าไหร่ละ
สิบสองค่ะ
ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ คนบางคนเนี่ย ต่อให้เราจะอยากช่วยเขามากแค่ไหน แต่ถ้าเขาไม่รู้จักช่วยตัวเองบ้าง ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
คุณเป็นอะไรไหมคะคุณบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะ
ถอยไป ใส่หัวไปหมดทุกคนเลย
ไม่อะ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นอะ ฉันก็เหมือนกับคุณเลยนะเพียงแต่ว่าคุณพิเศษกว่าฉันเท่านั้นเองอะ แล้วอีกอย่างอะฉันจะไม่มีวันเสียงานนี้ไปเด็ดขาดอะเพราะฉันต้องใช้เงินค่ะ ได้ยินมาว่าคุณเทนก็มีแฟนที่รักกันมากมาก่อน
นี่ฝ้าย พ่อเทนบอกว่าพอเรียนจบเนี่ยใช้เทนแต่งงานเลยนะ
ถ้าเทนกล้ามาขอฝ้ายก็กล้าแต่ง
ในระหว่างที่เขาเตรียมตัวจะแต่งงานกัน คุณเทนก็ได้ตาบอดลง
พ่อจะให้หนูแต่งงานกับคนตาบอดเนี่ยนะ มันไม่แตกต่างอะไรกับคนพิการหรอก
แต่เขาเป็นลูกเป็นสีเลยนะ ถ้าแกแต่งงานกับเขาแล้วก็แกสบายทั้งชาติ ฉันบอกเลย
ถ้าพ่ออยากจะแต่งมากนะพ่อก็แต่งไปคนเดียวหนูไม่แต่ง
สิบสอง
อยู่นี่ค่ะ
เธอว่าฉัน กลับมาเป็นคนปกติได้ไหม
ได้สิคะ นั่นแหละยังไม่ถึง อีกนิดนึง ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อ่ะหยุดหันขวา เฮ้ยใช่นั่นแหละคุณทำได้แล้วเห็นไหม เฮ้ย ฉันก็ลองตาบอดดูทำให้รู้ว่าการใช้ชีวิตมันลำบาก และไม่มีความหวังจริงๆ
สิบสอง
คะ
อ่านหนังสือให้ฟังหน่อย
การเดินทางย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่เชียงใหม่ ในช่วงเวลาหกสิบปี เดินเลยค่ะ มาอีกนิดนึง ถึงแล้วค่ะโอ้ยคุณเก่งมากเลยอ่ะเออเห็นเขาบอกว่าแถวเนี้ยมีร้านอาหารเปิดใหม่ด้วยนะไปกินกันไหม
ไปสิ
ไป กลับหลังหัน เฮ้ย นายทำไมเดินไม่ดูเลยอะเราก็ไม่ขอโทษด้วยนะ
อ้าวเทนปะเฮ้ยตาบอดอยู่ไม่ใช่เหรอตาบอดแล้วทำไมไม่อยู่บ้านนะออกมาทำไมเอ๊ะหรือว่าออกมาหาเรื่องชาวบ้านเขาวะ
นี่ ทำอะไรของนายอะ
เฮ้ ได้ข่าวตั้งแต่ตาบอดเนี่ยอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นเยอะเลยนะ อ๋อ ลืมไปว่าพวกตาบอดอย่างแกเนี่ยคงไม่ได้เห็นของสวยๆงามๆอย่างเช่น ผิวพรรณของคุณฝ้ายเขาอะ <laughs> ว่าฉันเนี่ยทั้งได้เห็นแล้วก็สัมผัสทุกวันเลยว่ะ
อ๋อ นายนี่คือคู่หมั้นของคุณฝ้ายเองใช่ไหม ในวันแต่งงานเนี่ยนะยายเขารับปากนายล่ะ ว่าไม่ว่าจะดีหรือร้ายรวยหรือจนเนี่ยก็จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปแหวะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ยจะตกนรกเอานะ
เฮ้ยแล้วแกเป็นใครวะ
ชมพู่เป็นคู่หมั้นของฉันถึงแม้ฉันตาบอดมองไม่เห็นแต่ฉันก็รับรู้ได้ว่าคนรอบตัวของฉันเนี่ยเป็นคนยังไง โดยเฉพาะไอ้พวกที่ชอบทิ้งฉันไปนะตอนที่ฉันยากลำบาก สักวันหนึ่งเนี่ย แกก็จะโดนทิ้งเหมือนกัน แล้วแกเป็นไงถึงมาว่าฉันฮะ เอาเวลาที่ว่าฉันเนี่ยไปดูแลบริษัทตัวเองดีกว่ามั้ง
เฮ้ยนี่ หรอ
คุณดีมคะ บริษัทเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เออ โอเคโอเคเดี๋ยวรีบไป
โห เมื่อกี้นายอะเท่สุดยอดเลย
นี่สิบสอง ฉันอยากเห็นหน้าตาของเธอจัง ว่าจะเป็นยังไง
แม่ไม่เห็นด้วย โอกาสที่จะผ่าตัดสำเร็จมันมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่ยอมให้ลูกมองไม่เห็นแบบนี้ดีกว่าเอาชีวิตไปเสี่ยง
ถึงโอกาสมันจะมีแค่น้อยนิดอะ ผมก็จะคว้ามันไว้ให้ได้